เหนื่อยน่าดูเนาะ รถมัดแตง <laughs> มัดแตง <laughs> อย่างยอดเลยมัดแตง <laughs> คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมดูนี่นะ มันจะมีแบบว่าร้อยละแบบไม่กี่เปอร์เซ็นต์น่ะที่จะสามารถทำสิ่งนี้ได้นะคุณผู้ชม คุณผู้ชมดูนะทำตามผมนะ อันดับแรกเรายกมือมา ประสานแล้วก็ไขว้กันอย่างเงี้ย เสร็จแล้วใช่ไหมแล้วคุณผู้ชมก็ ม้วนกลับเข้ามาอย่างเงี้ย แล้วนิ้วชี้เนี่ยเห็นไหมนิ้วชี้เอามาไว้ที่จมูกอย่างเงี้ย แล้วคุณผู้ชมก็คลายนิ้ว ป๊าบ แล้วมือมันจะแยกกลับมาอย่างนี้ คือแบบจะมีน้อยคนที่ทำได้คุณผู้ชมลองทำดูไม่เชื่อลองทำดูเอาทำใหม่อีกครั้งนะ ปึ๊บอย่างนี้ใช่ไหมจับปึ๊บม้วนแขนกลับเข้ามา แล้วนิ้วชี้ขึ้นมาสองนิ้ว เป็นหลังนิ้วชี้นะให้ตรงเล็บนะตรงเล็บใส่จมูกตรงเนี้ยอย่างเงี้ย แล้วม้วนปล่อยคลายนิ้วออกมาแล้วก็ปึ๊บปั๊บ <laughs> จะมีน้อยคนที่ทำได้และจะมีส่วนมากที่ทำไม่ได้ห้ามขี้โกงนะผู้ชมใครทำได้คอมเมนต์ใครทำไม่ได้ก็คอมเมนต์ให้ผมด้วยห้ามขี้โกงนะห้ามขี้โกงนะอย่าขี้โกงนะ ใครขี้โกงขอให้ติดศูนย์ <laughs> ผู้ชมครับมันมีภาพยนตร์สั้นของน้าค่อมออกมาผู้ชมคิงคอมนะหลายๆคนก็อาจจะได้ดูแล้วหรือว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่ได้ดูก็สามารถมาดูได้ที่ Garena Free Fire นะผู้ชมก็คือเป็นคลิปสั้นของน้าค่อมนะเมื่อวานนี้ผมตั้งใจแบบจะดูมากเลยผู้ชม พอวิดีโอฉายปุ๊บหลับครับ <laughs> โอ้ยเขาตั้งฉายประมาณ6 โมงกว่านะประมาณนี้เลยผมหลับครับผู้ชม ผมก็เสี่ยงเลยผมยังไม่ดูเลยนี่ผมจะมาดูนะผู้ชมไม่รู้ว่าจะยังไงนะแต่ชอบน้าค่อมนะผู้ชมปกติเรื่องอื่นออกมาผมไม่ค่อยดูนะผมดูแต่เรื่องน้าค่อมอย่างเดียวเลยนะ นี่ครับผู้ชมตอนนี้มีชื่อว่าอะไรนะภาพยนตร์สั้นครับคิงคอมโคตรพยัคฆ์หยุดแผนล้างโลกครับผู้ชมเมื่อวานตั้งใจจะดูมากเลยแต่นอนหลับนะผมจะมาดูวันนี้แหละว่าจะหาแค่ไหนนะยังไม่ได้ดูเลยนะจริงๆวันนี้จะมาดูพร้อมกันหรือคนดูว่าจะหาจริงหรือเปล่าน้าค่อมเราคือเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ของทาง Garena Free Fire มากเลยนะผู้ชมนะผมก็ชอบเลยมาเดี๋ยวเรามารับชมกันดิ มาดูดิผู้ชมโคตรพยัคฆ์หยุดแผนล้างโลกคิงคอมนะ มาดูดิจะหาแค่ไหนน้าค่อมเรา
ฟรีไฟเออร์
<laughs> เป็นไงเปิดตัวมาน้าค่อมเราก็เอาแล้ว อาจารย์ผมนะเนี่ย
คิงคอมโคตรพยัคฆ์หยุดแผนล้างโลก เมื่อโลกถูกคุกคามจากวายร้ายแฮกเกอร์ ที่ทำการแฮกเข้าสมองมนุษย์
เหยียดเค แฮกเข้าเขา
งานนี้คงต้องพึ่งสองสุดยอดสายลับแล้วสินะนะนะ
นั่นนะ
นะ
<laughs> ใครใส่รับ
เฮ้ย หยุด
เออ
ต้องแม่งไกลมาอันนี้สายมึงด่ากูควายเหรอ
ฮะ <laughs> อยากคุยเหรอ นักวิจัยหนึ่งนักวิจัยสอง
มาแล้วใจเย็นอยู่ใจเย็น
อยู่ใจเย็น
เฮ้ยโทรมาทำไมตอนนี้วะ
<laughs> อะไร รับโทรศัพท์
ได้ครับ
ผมจะไปนี้แหละครับ
เอาทิ้งเพื่อนกับโจรเฉยเลย <laughs>
ลองกอง
ลองกองกดเอาเอง <laughs> เดี๋ยวผมเอาเสียงขึ้นให้อีกอะคือถ้าใครอยากจะไปดูแบบคลิปเต็มไม่มีเสียงผมก็ได้นะที่ช่อง Garena Free Fire นะผู้ชมกดเข้าไปดูได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ ด้านล่างเลยนะผู้ชม
บอกแล้วภาค3ต้องมีกู
เออ
มาคอม
มาคอมแอนนุเดนี่
ติดเป็นเห็บหมาเลยนะ
เออ
ไอ้รุ่นเก่าเขาอ่อน
เออ
มึงน่ะมันรุ่นใหม่ไม่มีประสบการณ์
ซ่อนเงินเมียไว้ยัง
มึงรักษากี่ตัวยัง
<laughs> รองเท้าอะโอ้ย
รุ่นเก่าเขาอ่อนรอไปก่อนนะรุ่นใหม่เขาจะเดิน
<laughs>
ปาคม อ้าปาครับแผนนี้ฐานะยากจนนะเรา
โอ้เก่งจังเลย
<laughs> เออ
เฮ้ย
ยิ่งใหญ่เหรอ
ไม่ได้เอามาเหรอ เชิญสแกนครับ
เออ
โอ้ไฟผ่านนี่ยากมาก
ใช่แล้วเออ ตรวจอย่างละเอียดนะ ตรวจสายลับ
มาคอมนุยเดเน่
ใครอ่ะ
จ้าแม่จ๋า ถ่ายฟรีไฟอยู่จ้าฮะอะไรนะแม่ วันนี้มีเหนื่อย มึงจะย้ายเตียงย้ายตู้อีกแล้วเหรอเนี่ย ฮวงจุ้ยอะไรนักหนา
โอ้ ปรับฮวงจุ้ย โอ้
โอเค
เออ
มากันแล้วเหรอมาคอมนุยเดเน่
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
หัวหน้าหน่วยเอมม่า
เอมม่า
นี่ในเรื่องใหญ่ด้วย และถ้าไม่รีบเนี่ย คงจะวุ่นวายเป็นใหญ่แย่เลย
ท่านครับ ผมว่ายืนคุยกันดีไหมครับ
นี่เวียนหัวแล้วเหมือนกัน
เออ
ปัญหาที่เกิดขึ้นวันนี้เนี่ยถ้าไม่แก้ไขมันต้องส่งผลและความวุ่นวายไปทั่วโลกแน่ๆ
เออ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ทำ
นี่คือแจ็คกี้มือขวาฟ้าประทานรู้ใจน้าค่อมที่สุด
รู้เรื่องนะ
ส่วนนี่กลัฟ ความสามารถพิเศษเลท่อ
อะไรหล่อเท่ เหล่ท่อโอ้ย
กูอ่ะ
เออ
เท่ากูไงกูยอมขี้เหร่ให้มึงครึ่งหนึ่งก็แล้วกัน
เออ
เรื่องมันก็มีอยู่ว่า ตอนนี้มีแฮกเกอร์ที่แฮกเข้ามือถือทั่วโลก และใครที่กำลังใช้มือถือในเวลานั้นจะเกิดอาการควบคุมตัวเองไม่อยู่ แล้วก็เต้นท่าแปลกๆออกมา
ก็ไม่สรรหามาเนาะ
และนี่
โอ้ย
โฉมหน้าของคนร้าย
สัตว์กระทืบหน้ามาเลยไหม
คนขี้เหร่มาเยอะแล้วแต่อีเนี่ยขี้หมาชัด
เงียบเลยไล่ออกนะ
อะไร เหล่ท่อ
ไอ้คนขี้เหร่
เหล่ท่อ
คนร้ายที่มีหน้าตาจิ้มลิ้มแบบนี้แต่สิ่งที่ทุกคนต้องทำก็คือโดดร่มลงไปที่สถานที่แห่งนี้
เหยียดเค
แต่ถ้าจะไปกันตัวเปล่าๆเนี่ยเราว่าอันตรายเกินไป เราจึงอยากจะขอแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับดร.คิว
ดร.คิว
คิดค้นอาวุธสายลับ
ใคร
นักประดิษฐ์คิวคิว
คนเดียวเล่นหลายบทจังวะ อ่านไม่ทันเมื่อกี้เนี่ย
ตามข้าพเจ้ามาสิ
ตามข้าพเจ้ามา
โอ้โหเฮ้ยของดีๆทั้งนั้นเลย
M4
ไม่ดีได้ไง
สกาชมพู
คาตานะน้ำโคตรแรง
ซองดีแท็กก็มี
เป็นของที่ดีแล้วนะ ยังมีของที่พิเศษกว่านั้นรออยู่ตรงห้องนูนพวกเธอตามฉัน
เหยียดเค คนเดียวเป็นหลายบทจังวะ
ตามไปอ่ะ อายเขา โอ้แว่นหนาวที่เคบุรีอีก
<laughs>
เริ่มที่ชิ้นแรก
อะไร
ดินสอเขียนลบไม่ออกขูดจนแขนถลอกก็ไม่ออกเลยจ้ะ
เพื่อ
และนี่
เหล่ท่อ <laughs> เหล่ท่ออีกแล้ว
ปืนยิงออกตูด
มันมีประโยชน์อะไรวะ
ก็ไว้หลอกโจรไงแค่นี้ก็ไม่รู้
และนี่คือมีดแทงตัวเองอัตโนมัติตายทุกกระบวนท่า
<laughs> เออ
มันมีไว้ทำไมวะ
ไว้หลอกโจรไงไอ้ควาย
<laughs> โอ้ย
น่ากลัว นี่คือกรอบกระดาษ ยิงไม่เข้าเอาไม่ล้มแต่ก้มแล้ว
ก้มแล้วแทง
รองเท้าปลา 2.0 USB ทำลายระบบรองเท้าปลาที่มาพร้อมกับไฟ RGB และเมโลดี้เพื่อความเพลิดเพลินตลอดการใช้งาน
เป็นเสียงเรียกของลิง ลิงมันไม่อยู่นิ่ง
ไปเอาห้องนู้นดีกว่า
มีเรื่องนะ
ไปเอาห้องนู้นดีกว่า
จานโอ้ยไฟแดงจาน
มาลังโจรมาเนี่ย
มีทำไมอะประตู
เขียนชื่อไปด้วยนะกลัวไม่รู้ว่าลังโจรนะ
โชว์ของให้เขาดู
เออ นี่ เหลี่ท่อมาก่อนเลย เสียงรองเท้าโอ้ เออ อืม
กูตั้งโอโต้ไว้เฮ้ย ตัวอะไรวะตึงมือชิบหายไอ้สัสถ้าอยู่นิ่งๆจะยิงให้หัวโยกเลย
อ่ะ เออ เอ็นเกมีสาวด้วย เฮ้ย แจงโจรสาวมือปืนกุ้งกิ้ง เออ เชดโด เอา
ไม่ได้เรื่อง
เออ เอ็นเคกระโดดรับ ทุกนัด เอา โดนแก๊สสลบ อ๋อหัวหน้าโจรหัวหน้าโจรจำเสื้อได้หัวหน้าโจรตัวเนี้ย <laughs> อย่าแตะอย่าแตะหลีท่ออย่าแตะนะ ของกี้ นี่ ใครโดนจับอ่ะโดนจับทั้งหมดเลยเหรอ
กลิ่นเน่าแบบนี้นี่เราตายแล้วเหรอวะเนี่ย
เออ
ตื่นแล้วเหรอจ๊ะ หลับสบายไหม
<laughs>
ครับเอาอะไรบอกนะว่างๆไปเล่นเสือที่บ้านพี่นะ
อ่า
ไม่เป็นไรดีกว่าครับ
ไม่ต้อง ตื่นแล้วเหรอ
<laughs>
แม่เสือโคร่ง แกจำน้องมังคุดได้ไหม
อืม
ใครวะ
นี่ไง
โอ้ยไอ้โหด
เย็นเย่
ก็จะบอกรหัสลับองค์กรแกมาได้หรือยังกูไม่บอกแล้วไอ้สัตว์ไม่บอกมึงตายเหี้ยสัตว์ควายมึงตีกูตายก็ไม่บอก
เออ เออ
โอ้ย
เออเออ เออเออ เอา สะเดอกกุญแจด้วย ไปไหนอ่ะ เอา โอ้ย น้าค่อมมาแล้ว แจ็คกี้ เออ รองเท้าอะไร เอาจับไม่ได้ เย็ดแค่
USB ทำลายระบบ
ทุกคน อุดหู โอ้
เรียก
เหนื่อยนะตัวละครตัวเนี้ย เหนื่อยน่าดูเนาะ รถมัดแตง มัดแตง อย่างยากเลยมัดแตง โอ้ ตีเศร้าด้วยเกอกำลังจะจบแบบ ฮาๆอยู่แล้ว
ไอ้สัส
<laughs> เสียดายตอนจบอ่ะคุณผู้ชมอุตส่าห์แบบมาดีๆเลยทำไมต้องมาแบบดนตรีเศร้าด้วยน่าจะจบแบบฮาๆนะ กำลังแบบฮาๆเลยเมื่อกี้เนี่ย แต่ก็คิดถึงน้าค่อมนะผู้ชม จะอยู่ในดวงใจเสมอไปครับตลกคนนี้นะใครอยากดูคลิปเต็มก็ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะคุณผู้ชมนะเครดิตของช่อง Garena Free Fire นะคุณผู้ชมบ๊ายบายครับ
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt.